ลืม แปดโมงห้าหกแล้วไม่รู้ทันเปล่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไป ไปฮู้ เฮ้ย เฮีย อ้าย ออนลั่นอยู่เหรอพี่เอเค โคตรสวย สองตัวเนี้ย
สองตัวก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ
สองพัน เนี่ยตัวเนี้ยสองพันได้ไหมสองตัวนี้
อ๋อ โอเคเอาแบ่งกันให้เอาแบ่งกัน
พี่เอา เคดีลพี่ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ อี พี สองนะครับตอนนี้ มันจะไม่ทันแล้วคือเพื่อนผมเพิ่งทักมา ผมไม่รู้หรอกว่ามันเปิดวันนี้อะไรเงี้ยครับโชคดีที่ว่าเพื่อนบอกมานะครับนี่เรากำลังไปเหลือเวลาไม่ถึงสิบนาทีได้นะครับโอ้ยไปดูกันนะครับวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับขอให้ได้ให้โดน Let's go วู้ฮู้ กำลังจะรีบไป โกดังญี่ปุ่นนะครับชื่ออุยาไล ตอนนี้กำลังใกล้ถึงโกดังแล้วนะครับแปดโมง ห้าแปดเฮ้ยติดไฟแดงอีกโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไปฮู้ เยียบเยอะจัด โอ้โห พี่วีสวัสดีครับ <laughs> เอาไปเรื่องเลยครับ แชมป์ไม่ทันครับ แชมป์พาพ่อไปหาหมอ เอาพรุ่งนี้พี่เดือนก็มาใช่ไหมพี่เดือน โอ้โหนึกว่าว่าเซรีน ไม่ใช่ อันนี้อะไรอ่ะ กอมเดกซองนะครับ เจ็ดเคโคตรเดือด ของดีของดีรอบนี้ ตู้นี้ของสวยครับ ต้องรื้ออีกนะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก โอ้เบอร์เบอรี่ ยังไม่เอา อ้าว สวย สองใบแล้วนะครับวันนี้ พี่เตอร์สวัสดีครับ
ออกใหญ่เลยลั่นอยู่นะ
เอ๊ะ ออนลั่นอยู่เหรอพี่ เอเค อุ้มเลยอะครับ
อุ้มเลยอุ้มเลยนี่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 
เกิดตัวนี้ทุ่มท่วมทุ่มท่วม
ไปได้ไปได้
พี่แจ็คก็ได้มาพี่
ใครได้นะ
แจ็คได้กอนกันเลยกระซองมา
โอ้แจ๋ว
แล้วก็ เออทั้งใบเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ล่วงหรอก
เรียกบ่อย
เอาดอ แชมป์เอาเหรอ พี่เอาปะเอาดอ
โอ้ตัวใหญ่ดีว่ะ
ใหญ่เนาะเดินป่าไป
เป็นกิโลเมื่อเนี้ย
หรอครับ อ๋อช่างกิโล
ผมที่แล้วพี่ก็ชั่งเป็นตัวร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
อ๋อเหรอโอ้แต่นี้น่าเกินนะพี่
โอ้โหเออว่ะ เสื้อผ้าโอ้โหโลละห้าร้อยนี่เกือบโลเนี่ย ช่างไปด้วย
เฉียดเฉียด เราไม่เอานะครับคนละสายกัน แบ่งให้พี่เขาไป
กระดาษเก่านะ
อ๋องานอียิปต์เหรอพี่
กระดาษอะไรสักอย่าง
อ๋อคือเมื่อก่อนมันแพงเหรอพี่ อ๋อแบบเนี้ยนะ โอ้ สับ แล้วก็สับ ดี เอ็น จี ป่ะเนี่ย ไม่น่าใช่ เฮ้ย อ้าย มาอย่างสวย เชียรันจัดอ้า แค่ขอดู
เป็นของ
หน่อยได้ป่ะแจ็คใส่ Supreme ไง
อืม ตัวนี้มันมาจากหนังสือหน้ากลางหนังสือ Supreme หน้ากลางพี่ล้อมามันมีปกอีกอันหนึ่งที่ก็ขายไปแล้วก็เท่ากับว่า
เอาหรอ ขายยันโปกเลยเหรอพี่เต้
ขายมันปก
แช่ โคตรสวย เดทนะครับ สวยจัดแต่หนังเป็นกะหน่อยนะครับแต่สวยอยู่ สามร้อย
ดีค่ะ
สามร้อย คือขออีกเม็ดหนึ่ง
อืม
เนี่ยสองตัวเนี้ย
สองตัวก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ
สองพัน เนี่ยตัวเนี้ยสองพันได้ไหมสองตัวนี้
อ๋อ เหมือนแถมอันนี้ไปใช่ไหมเอาไงดี
สองพัน ใช่ ถ้าได้ก็ดีล พี่เต้ว่าไง
อ่ะพี่เต้ยว่าไง
เอาไม่พี่เอา
อ่ะโอเคเอาแบ่งกันให้เอาแบ่งกันให้
โอเคดีลพี่ เฮ้ยดูเรนเนี่ยแบบเนี้ย
ดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ในลาวครับ
โอเค
เรามีใบเล็กอีกใบหนึ่งครับ นี่นี่นี่
อืม เดี๋ยวนะคะถ้ากลม หนูให้ได้เจ็ดร้อยตัวเนี้ยใบเนี้ย
เจ็ดร้อยเหรอครับ โอเคครับได้ครับ
โอเค โลโก้วิเวียนให้ได้สี่ร้อยอะพี่
เดี๋ยวขอเช็คไปหน่อยนะครับ
ลองเช็คก่อน ลองดูว่าบัตรเท่าไหร่
อันนี้ขออีกหน่อยได้ไหมอะครับอันเนี้ยได้ได้
ได้สามห้าได้สามห้า
สามห้าอ่ะโอเคสามห้า
สี่สินค้าแบรนด์ นี่ได้กอมกับได้วิเวียนนะคะ
ที่แล้วอะ
ของดีจัด
คราวที่แล้วแบรนด์เพียบเลยพี่ก็ไม่ได้ตามเราเออ
พี่เต้ย หรอ โหจะจริงดิพี่
เราตามเพจพี่อยู่ปะ
ตามอยู่แต่จะไม่เห็นไง
เออคราวคราวที่แล้วคราวที่แล้วว่าแบรนด์เพียบเลย
ผมไม่มาเลยครั้งที่แล้วอะ
อ๋อใช่ใช่
กุชชี่บานเลย เออ
แต่ของเรานี้ก็สวยนะ
เออแล้วก็
นี่แชมป์บอกจะตอนแปดโมงห้าสิบ
เออ
ก็ยังทันรีบเยียบมาเลย
ว่า
ได้สามกับสามอะสามร้อยกับสามร้อยอืม
เนี่ยเดี๋ยวต้องรีบไป ตัวสามร้อยสามร้อย โอเคได้ครับ สแกนนะ
ผม
เรียบร้อย อ่ะเมื่อรอบที่แล้วอะแชมป์คือแบบ มันของดีกว่านี้เว้ย พวกกุชชี่อะไรเงี้ยออกเยอะจัดเลยรอบที่แล้วแต่รอบเนี้ยโอ้โหมีเสื้อ Loewe Loewe สามตัว
เออใช่เห็นแขวนอยู่
เออเนี่ยจะได้กระเป๋ากำในกระซองมาด้วยเว้ยแชมป์ เออกระเป๋าแบบแบบใบใหญ่เลยแล้วก็วิเวียนอ่าใบเล็ก กระเป๋าเขาคิดเจ็ดร้อยอ่ะแต่มันใบใหญ่ไงใบนี้ก็ ลั่นอยู่อ่ะ ดีเลยแชมป์เอาแล้วแชมป์จะมาปะ เนี่ยมาดูอีกรอบได้นะของเยอะจัดเลยโอเคโอเคแชมป์ขอบคุณมากนะที่บอกอ่ะโอเค ลั่นจัด ดีใจมากครับวันนี้อ่า คือเหตุการณ์เมื่อเช้าอะครับใครเห็นก็ว่าไม่ทัน เพราะว่า มันเหลือเวลาน้อยมาก แค่แบบ นาที ได้อะครับเราก็แบบจอดรถคือมันเก้าโมงเป๊ะครับแต่ตามหลักแล้วคือเขาปล่อยคนเข้าอะนะครับแต่ว่าเหมือน ดันมีแบบว่าพวก ที่เขามาหาของกันนะครับคือเขาน่าจะเข้าไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลย ให้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะครับโชคดีมากแล้วก็แบบที่ดีใจแบบจัดๆนะครับที่ได้เพราะว่า ได้ทั้งคลิป ได้ทั้งของ เราก็จะ มาพรีวิวของกันเหมือนเดิมนะครับว่าวันนี้เรา ได้อะไรบ้างนะครับนี่ครับเรามากันที่ชิ้นแรกเลยนะครับ ทาดาน นี่นี่นี่เป็นคณิตนะครับเป็น ไหมพรม ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อสเวต ของผู้หญิงนะครับมันก็จะ ดูบางๆหน่อยแต่ว่าเป็นสี colorful นะครับ เป็นตัวที่เล่นของแบรนด์นี้นะครับชื่อแบรนด์ว่านี่ปึ๊บ จอห์นชาดิคาเต้ปาแจ็คนะครับนี่ ผมไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับแต่ว่า ก็ประมาณนี้ เป็นดีไซเนอร์นะครับของแบรนด์นี้ ดีเลย ดีมากเดี๋ยวเรามาบอกราคากันเพราะว่า มันต้องไปคู่กับตัวนี้นะครับ ไอ้ คือโคตรจะสวย ไม่รู้มันสวยขนาดนี้นะครับทุกคน เป็นไง เป็นกระโปรง สีสวยมากคือสีสดแบบสดเลยครับตัวนี้ได้มาราคาสองตัว หกร้อยบาทเท่ากับว่าตัวสามร้อยนะครับอันนี้ สวยครับแค่กระโปรงตัวเดียวก็น่าจะ โอเคแล้วสองตัวนี้ก็ดีเลยอะครับแล้วก็ ชิ้นที่สามนะครับ นี่ วิเวียนเวสต์วูด โลโก้เล็กๆนะครับแบบมินิมอลหน่อยๆไง นี่โลโก้ เห็นไหมครับ ดีเนาะใบนี้ ราคาสี่ร้อยห้าสิบแต่ว่า เจ้าของโกดัง ลดให้นะครับเหลือสามร้อยห้าสิบบาทจบไปแล้วนะครับอีกหนึ่งใบ ก็คือต่อไปก็จะเป็น อันนี้ งออ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อืม เอ๊ะเอ๊ะโลเว โอ้ คือตัวนี้แบบซีดนะครับเพราะว่ามันเป็นตัววินเทจเก้าสิบนะครับ เป็นไง คือสีสดจัดสดแบบสดจัดๆอะครับ ลายสวยมาก ลาย overprint ทั้งตัวนะครับ follow ป้ายวินเทจนะครับ Loewe เป็นป้ายนี้ ตัวนี้คุ้มมากคุ้มสุดๆเดี๋ยวเรามาบอกราคาตัวนี้กันนะครับว่า เท่าไหร่ <laughs> ชิ้นรองสุดท้าย มาฝั่งนี้บ้าง อืม ดู ดู แล้วคือแจ็คมาไง ใบใหญ่นะครับทำเป็นเล่น ดู มาไปให้ดู โอ้ อ้าว ยุ่น ยุ่นจัด ไป ก็คุ้มอีกหนึ่งใบนะครับ หนังคือ โคตรดี โว้ หน้าหลัง ไม่มีรอยในคลิปตอนแรกมีรอยเพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ แต่ ก็คือมือสองอะครับ ผมลืมดู โอ้โห รีบจัดดีใจเกิน ดูดิ เนี่ยมันยับอ่ะ เห็นไหม มันยับจุดที่แบบว่า เหมือนจุดกระเป๋าอะครับ แล้วก็ถลอกทั้งสี่มุมเลยนะครับ แต่ว่า ไม่เป็นไร มันยัง มีราคาให้ไปนะครับ เนี่ย แต่ฝั่งนี้จะเยอะกว่าหน่อยหนึ่ง แต่โดยรวมแล้วอะ คือคุ้มครับ เพราะว่ามันหายากมากครับ แบบนี้ก็คือ กอมเดกซอง นี่ซิป วาย เค เค ดู โอ้โหโอ้โห นี่แล้วก็เป็นป้ายนะครับ ดู เห็นไหม เป็นป้าย คือด้านในสะอาดอยู่นะครับ แต่ว่าดันทรงไว้ก่อน มีช่องด้วยก็โอเค ช่องใส่ของ ใบนี้ราคา เจ็ดร้อยบาท วู้ฮู้ ฮึมฮึม ฮึม เสร็จแจ็คครับ ถ้าได้ราคาถูกกว่านี้อีกหน่อยจะดีมากนะครับ สักประมาณสักห้าร้อยอย่างเงี้ย แต่ว่าผมดีใจไง แบบมันหลุดอ่ะ ก็เลยไม่ได้ดูแบบละเอียดอะไรเงี้ย คิดว่าแบบภายนอกมันดูดีแล้วครับ ลืมมองด้านข้าง แต่เนี่ยฐานกระเป๋าโอเคนะครับ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยววันหลังจะเช็คให้ดีกว่านี้นะครับ แต่โอเคครับ คุ้มแล้วเจ็ดร้อย ถ้ามันสภาพกิฟอะคือหืม มันมีมุมให้ไปอะครับ ไปได้เยอะด้วย แต่ว่า อันนี้ก็ตามสภาพอะครับ ก็คือก็ขายได้ อ้าย ยามี นะ เดี๋ยวเรา จะมาดูราคาสองตัวนี้กันนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่ในคลิปว่าเราจบดีลกันเท่าไหร่ นี่ พลาดก่อน อ่า แล้วตรงนี้คือแบบ เขาเรียกว่าของหัวครับ ของหัว ของหัวมันอย่างนี้นี่เอง ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ ของหัว โฟกัสไหม เนี่ย ของดีจัด เป็นไง โรยเว้ย อื้อหือคือวันนี้มากับองค์พ่อไงแล้วคือองค์พ่อเอาให้ไงดอกเนี้ย ขอบคุณครับ เนี่ย อือหือ สวยอ่ะคือแบบ cutting ดีมากดู เห็นไหม นี่ อู้ อู้ โลโก้ นะ คือหนังดีมากเลยครับตัวนี้มายันไม้อะครับ ไม้แขวนเสื้อ เห็นไหม โอ้โหคือหลุดมาทั้งหมดนะครับในโกดังอ่ะมีประมาณที่เขาแยกไว้คือสามตัวนะครับบนราว ก็จะมีเดท เป็นวูนะครับผ้าวู แต่ตัวนั้นยังไม่ได้เอาเดี๋ยวเรารอจังหวะ <coughs> เพราะว่าโกดังญี่ปุ่นเดี๋ยวเขาก็ถ้ายังไม่ออกอะครับราคาจะลงลงเรื่อยๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยไปงัดกันทีหลังนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเชิ้ตหนังแต่ว่าอันนั้นมัน fade ค่อนข้างเยอะครับตัวนี้ก็จะ fade ตาม ไหล่นะครับ แต่หนังไม่มีเหนียวนะครับแล้วก็ ไม่แตกลายงาด้วยมีแค่ fade คือดีมากคือของมือหนึ่งตัวนี้ผมว่าต้องมีแบบ เหยียบแสนนะครับเพราะว่าแบรนด์นี้แรงอยู่แล้วหรือว่าทุกแบรนด์นะครับถ้าเป็น พวกบาเซอร์แรงมาก ราคาของใหม่อะครับทุกแบรนด์เลยครับ ขึ้นเกือบแสนหมด แต่อันนี้เราได้มา ทั้งหมด สองพัน วู้ฮู้ จบดีลมาตอนแรกเขาคันนี้เขาขายสามร้อยตัวนี้ สามร้อยตัวนี้ สองพันห้าแต่ขอมาสองตัวสองพัน ก็บอกแล้วว่าเจ้าของเขาใจดี ดีใจอะครับ คือมันสวยจริงๆนะเนี่ย คือมันสวยมากครับ มันไซส์ เอส เอ็ม นะครับแต่ว่า มันต้องแบบ ประมาณสัก ผู้ชายสักประมาณไซส์ เอ็ม ดีกว่าเพราะว่าแขนมันจะเหมือนเตอร์ๆหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้ถูกตัดนะครับมันมาอย่างนี้เลยนะครับ pattern เขา ดูด้านหลัง ที่ pocket กระเป๋านี้อันนี้อันนี้เป็นกระเป๋าหลอกอันนี้แล้วก็สองอัน โคตรคุ้มหนังดีมากแบบ ไอ้ลูกรักเฮ้ย สุดจริง เป็นไงครับ วันนี้ก็ จบลงไปแล้วครับทุกคน ที่ไปแล้วได้ของดีใจจัดๆผมไม่รู้ว่าคลิปต่อไป อี พี สามอะครับจะได้ของไหมตอนนี้โกดังกำลังเปิดนะครับคือทยอยเปิด คือโชคดีจริงๆครับวันนี้แบบโคตรดีใจโอ้ ฮู้ฮู้ฮู้เดี๋ยววันนี้ยังไงก็ฝาก รบกวนทุกคนนะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดคอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดถูกใจนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Jack Rawipas ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันรอบหน้า อี พี แรกมีคนดูด้วยก็คือดีใจมากนะครับ จะได้ มีไฟ ทำคลิปต่อไป เจอกัน อี พี สาม บ๊ายบาย